ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะผู้มีเช่นเคยนะครับผมวันนี้ในการของ Dzeed-Shop กันอีกแล้วนะฮะอ่า เรียกว่าวันนี้ตามชื่อคลิปเลยจะทำคอนเทนต์ของ Fish นะครับผมอา map Fish มาตกปลานั่นเองถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างจะดีนะเนี่ยเออก็ต่อกันเลยเนาะรู้สึกว่า มันจะมีนะของอัปเดตใหม่ใช่ไหมหรือกิจกรรมใหม่ อันนี้ใช่ไหมวะไหนอันนี้นี่นี่ไอ้แจกเบ็ดเขาแจกหรือยังอะจำไม่แน่ใจเดี๋ยวเข้าไปดูในเพจก่อนนะฮะ ไหนดูซิกิจกรรมน่าจะแจกไปแล้วใช่ไหมหรือเปล่าโอ้หนึ่งธันวาโอ้ยอีกยังยังยังหนึ่งธันวานี่เอ้ยยังมีกิจกรรมอยู่โอ้นึกว่าแจกไปละแล้วก็มีอะไรเนี่ยสิบสามพฤศจิกาบอกว่าขอคนละหนึ่งแต่แจก map Fish เออนี่เหรออันนี้ปะ อ่าพี่ซีแจกไก่แล้วดูยังไงวะ ดูยังไงอ่ะ อันนี้เป็นพัดโอ้นี่ปะเดี๋ยวลองใส่ดีไหมลอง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 ดูลองดู มันใส่ได้เหรอ มันถูกไหมเนี่ยไหนลองดูซิ ถูกไหมได้ปะ รหัสผ่านไม่ถูกต้องอ้าวเฮ้ยเขาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเขาว่าเขาหลอกเราแน่เลยอ่ะ ใช่ไหมเพราะว่าเขาหลอกเราแน่นอน เฮ้ยทำไมไม่ถูกอ่ะ ทำไม ทำไมรหัสไม่ถูกมีคนเปลี่ยนรหัสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ สุ่มก็ได้แบบนี้นะเออถ้าเราสุ่มรหัสก็ประมาณนี้แหละบางอันก็อาจจะดูสวยกว่านี้ก็มีเอ้ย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 ยืนยันเฮ้ยเฮ้ย What? What the fuck? น่าจะโดนเปลี่ยนไปหมดละเออน่าจะไม่ได้แล้วเนาะเออก็ไม่แจกนะเนี่ยเอ้ยเขาก็แจกจริงอยู่ใช่ไหมเออถ้าใครได้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะเออถ้าใครได้นะเออคือพี่ไม่เคยได้กิจกรรมนี้เลยนะฮะเออจะพี่ไม่ค่อยสนใจนะครับผมก็ไปเข้าเรื่องหลักกันก่อน ก็เดี๋ยวพี่มารีวิว map ดีซีคร่าวๆกันไม่ใช่ map เสียเป็นเว็บนะฮะอ่าเติมนะฮะขายรหัสไก่ตันสุ่มรหัสไก่ตันประมาณนี้เลยนะผมรับกด game pass นะฮะประมาณนี้ทุกอย่างอ่า Blox Fruits มีอะไรอัปเดตหรือเปล่าเหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> เป๊ะไหมเออ Blox Fruits ไม่ค่อยมีอัปเดตอยู่นี่ Blox Fruits Blox Fruits อัปเดตปีละสองครั้งใช่ไหมเออได้เขาพูดกันเออแล้วก็มาดู Fisch กันหน่อยละกันแล้วมีอัปเดตใหม่เออบอกว่ามีได้ของสุ่มมาให้ลองไว้นี่ไอเมียให้ซื้อแล้วเนี่ยอันเนี้ย นี่ เป็นไง เออบอกเลยว่าได้นะเฮ้ยอันนี้ก็มีเหรอ เฮ้ยกล่องสุ่มโอไลน์ ออนไลน์ออนลิฟ คือใช้ชีวิต no no life no ใช้ชีวิตเบ็ดใช้ชีวิตเป็นลูกกุญแจไม่แน่ใจคืออะไรอ่ะ เออแต่มีสุ่มเก้าบาทว่ะเรางบน้อยด้วยสิ เอออะไรว่าจริงอ่ะพี่แอบ <laughs> ไอ้นะพี่แอบมาละลองดูนะลองลองดูนะ เออลองละเป็นอีกอ่าเรียกว่าอีกเขาเรียกว่าบัญชีหนึ่งอ่ะบัญชีนึงมีเงินอยู่มีเหลือเงินอยู่นิดนึงเลยเอามาสุ่มนี่เล่นบอกเลยว่า อื ได้หยอกหยอก <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ออกโคตรยากและไอ้เช่เนี่ยเออ เก้าบาทเหรอลอง เดิมเดิมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเขารีวิวก่อนรีวิวก่อนอ่าเขารีวิวก่อนก็เขาบอกรีวิวก่อนเนาะก็มีอะไรมาเลยอันนี้เพิ่งเคยเห็นนะ มันหรือมันมีนานแล้วไม่แน่ใจ Lost of the Dish อะไรสักอย่างเบ็ดสายฟ้าเหรอ เออเหมือนเคยเห็นได้ไงไม่รู้เออเหมือนเคยเห็นมีเนสซีด้วยไก่ปลาหนึ่ง เอ็ม มาแล้วก็เอาเก้าบาทซะแล้วกันเนาะเออก็บอกเลยว่าทุ่มหมดหน้าตัก ห้าสิบอัน หยอกหยอก ห้าสิบอันมากี่บาทวะ อันเนี้ยบอกว่ามีบ้านเสียบ้านมีรถเสียรถ เออ สิบห้ากล่องโอ้โหขาดบาทหนึ่ง เฮียขาดบาทเดียว อ่ะสิบสี่กล่องวันนี้วันที่ยี่สิบสองเว้ย ยี่สิบสองอ่าสิบสี่กล่อง ยี่สิบสอง อ่ายี่สิบสองลบสิบเอ็ดเท่าไหร่สิบเอ็ดอ่า บวกเวลาตอนนี้ยี่สิบสองอือหือสี่ทุ่ม <laughs> เออเวลากลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเวลาสุ่มที่ดีมากปกติพี่จะอัดช่วงเที่ยงคืนนะแต่วันนี้อัดเร็วหน่อยคือไม่ค่อยมีเวลาว่างนะฮะคือมีงานเยอะมากช่วงนี้พี่ไม่ค่อยว่างนะครับโอ้ยชิบหายไม่น่าไปสุ่มเล่นเลยคือพี่เอาไปสุ่มเล่นแล้วรอบหนึ่ง <laughs> เออสุ่มเนี้ยรอบหนึ่งอ่ะเกลือ สุ่มเนี้ยรอบหนึ่งอ่ะบอกว่ามีเกลือนะฮะ อาร์ สิบสี่ กล่องของเราบอกเลยว่าบุญกุศลที่ฉันส่งมี ก็บอกว่าจริงๆอ่ะจะได้เงินแต่ก่อนเราไม่เท่าไหร่สองร้อยไหมตอนนี้เหลือแค่นี้แหละ <laughs> ตอนนี้เหลือแค่นี้แหละเออสุ่มเล่นเพลินก็กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะฮะก็ สาม สอง หนึ่ง ไป
นะโม
ได้เขา นะครับสวย yes yes ได้แล้วเว้ยโอ้ โหเก้าบาทมันก็มีดวงเหมือนกันนะเนี่ยเหลือแปดบาทแล้วน้องๆ <laughs> เราค่อยเติมใหม่ไม่เป็นไร เออใครอยากเห็นว่าน้องอ่ะอยากให้พี่แจกรหัสใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวพี่จัดให้เลยแต่มีของคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวให้คอมเมนต์กันว่าจะเอา map อะไรเออกูว่าแจกนะครับพี่ขอรหัสพี่ไม่รู้จะเอา map อะไรให้น้องไงเออน้องๆขอมาได้เลยพี่แจกให้นะฮะคือบอกว่าพี่น่าจะซื้อให้แหละไม่น่าสุ่มหรอกเพราะสุ่มมันโอกาสมันน้อยหรือใครชอบสุ่มนะไอ้สุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์อะสุ่มได้สุ่มได้มาดูกันว่าเนี่ยน้องๆเนี่ยมันมี map ประมาณหนึ่ง สอง ห้า map อ่าอยากให้พี่แจกอะไรคอมเมนต์ได้นะฮะคอมเมนต์ได้เดี๋ยวพี่แจกให้นะผมคืออยากได้อะไร Blox Fruits อะไรเดี๋ยวพี่สุ่มให้แล้วกันที่เลือกเนี่ยเออเดี๋ยวพี่สุ่มให้อยากได้อะไรกัน map อะไรอย่างเช่นน้องอ๋อ map ฟรีครับพี่ได้เลยพี่ก็จะเออมาดูนะแล้วน้องก็โหวตเอาแบบสุ่มเนาะสุ่มสุ่มต้องสุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์นะขี้เกียจเอาแบบเป็นแบบสุ่มโอกาสไม่เกลือมันเปลืองอ่ะเอาทีบทไปสามร้อยสี่ร้อยเหมือนคลิปนู้นอ่ะสี่ห้าร้อยอ่ะกว่าจะได้อ่ะเออไอคลิปนั้นอ่ะไอเนี้ยยังถือว่าคุ้มนะไอเนี้ยกี่บาทวะร้อยเก้าเก้าแล้วหมดร้อยสามสี่โอ้ยได้ได้คุ้มอยู่ คุ้มแบบว่าไม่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 กำไรมากไม่แบบขาดทุนมากนะถือว่าได้กำไรนะเนี่ยรหัสกำไรนะกำไรกำไรกำไรนะไม่การันตีอะไรบ้าง เงินล้านหนึ่งอ่ะแล้วก็เบ็ดเดเรตี้อะไรสักอย่างเนี่ยเบ็ดอะไรไม่รู้กับหินบลาบลาบลา <laughs> อะไรสักอย่างนั่นแหละเออแต่พี่จะแจกประมาณไอ้พวกแถวบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยแถวเนี้ยทั้งแถวเลยเนี่ยเนี่ยทั้งแถวเลยพี่จะสองเบ็ดให้ก็ได้อ่าทำเมนเยอะอ่าไอ้พวกแถวมันไอ้พวกแถวหนึ่งสองซื้อได้หมดแถวสามอ่ะสามแถวนี้สลับ map นี้นะ map เนี้ยอันนี้ก็ได้นะสี่ถึงอันเนี้ยถึงไก่หินร้อยอ่ะอืมตั้งแต่เนี้ยขี้เกียจอ่ะเปลือง <laughs> เอาเนี่ยตั้งแต่แถวเนี้ยจนถึงอันนี้เลยพี่แจกให้ได้เลยนะฮะอ่าอ่ามาดูแบบเออพี่ครับผมไม่อยากแบบพี่ผมอยากแบบเออแวนการ์ดแล้วกันอ่ะแวนการ์ดแวนการ์ดอ่ะคือจะรีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะเออสำหรับใครอยากให้มาก็มาเข้ามาดูเองอ่ะลิงก์เว็บอยู่ข้างล่างแล้วเข้ามาดูเองนะฮะอ่าอยากให้ map อะไรเนาะอ่าสำหรับแวนการ์ดก็แถวแรกก็ได้หมดนะแถวแรกแถวสองก็ถึงไอ้ถึงสี่สิบเก้าแล้วกันร้อยเก้าเองกูแพงเกิน <laughs> เออถึงสี่สิบเก้านะถึงสองแสนอ่ะเออแล้วก็สุ่มอันเนี้ย สุ่มอันเนี้ย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าอยากให้ map อะไรนะก็ไปดูว่ารหัสของเราเนี่ยจะดีแค่ไหนจะเทพแค่ไหนหรือมันจะหลอกเราหรือเปล่าหลอกดาวว่าเรามันได้จริงๆก็ไปดูว่ารหัสจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมไป ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในรหัสที่เราสุ่มได้กันเลยผมนี่ เป็นไงเหมือนว่าจะมีเรื่องของไอ้อะไรเนี่ยลอตอะไรไม่รู้อะไรนะไอ้เคียว <laughs> อควาแมนเออจำชื่อไม่ได้แล้วลอตไม่รู้ชื่อยาวอยู่เออคือว่าอันนี้ดีนะเนี่ย โอ้โหเลเวลเท่าไหร่เลเวลเก้าสิบสองเฮ้ยลองตบไปดิเผื่อมีบุญวาสนาเล่นมาปุ๊บอยากเล่นเลยอ่ะลองเขย่าดูนะนะขอดีๆหน่อยนะจ๊ะฮึบฮึบ ฮึบอุ้ยเขามีเรือเท่จังวะ เฮ้ยไอ้เชี่ยเรือจริงๆเฮ้ยได้แล้ว มามาไม่ได้เล่นนานนะเอออันนี้นี่เออยังอุ้ยยังมีฝีมืออยู่ เอออะไรครับปลามสู้เหรอเอออุ้ยปลาตัวใหญ่แน่นอนรอบนี้ตัวโคตรใหญ่ น้ำหนัก สามจุดห้า โลเป็นไงปลาใหญ่ แล้วอุปกรณ์ก็มีไอ้ไดซิตี้ลอสไอ้เจ้าบ่าวไอเดนติตี้อะไรทุกอย่างอ่ะไหนวะไม่มีหรอ นี่ปะนี่ไงนี่เจอแล้วฮู้ ไดเดนตี้ลอส ไหนดูสิ เย็ด Oh my god ว้าวไอ้เหี้ยเบ็ดโคตรเท่ เฮ้ยมึงเท่เกินเฮ้ยเบ็ดนางฟ้า เบ็ดแบบเทพเจ้า เฮ้ยลองลอง เดี๋ยวเราโอ้ยอยากรู้คุณสมบัติมันจังไม่ได้อ่านเลยมันคืออะไรอ่ะมันคือเบ็ดอะไรน้องๆ เออเฮ้ยรู้สึกกำไร กำไรแบบไม่ต้องขาดทุนเงินหนึ่งล้านลืมรีวิวเออเฮ้ยมันการันตีจริงว่ะเฮ้ยแปลกเว้ยรอบนี้ปกติแม่งไม่ถึงนะเนี่ย <laughs> ปกติแม่งไม่ถึง <laughs> เออเดี๋ยวว่าดีดีดีละเฮ้ยแจ่มสุดๆเออ เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าที่มีแจกนะเออคอมเมนต์ได้ว่าให้แจกอะไรเนาะเออแจกรหัส map อะไรแบบนี้ก็ได้นะพี่แจกให้เอออุตส่าห์ใช้แบตที่พระเจ้า ยายาย ได้ได้เอามา กูได้กล่องเหรอ เบ็ดเทพเจ้ากูได้กล่อง <laughs> ไอ้เชี่ยเออมีอะไรบ้างนะ ความคล่องแคล่วลดสิบโชคสองร้อยห้าสิบ โอ้โหกิโลสูงสุดได้สองพันความยืดหยุ่นศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เบ็ดพวกนี้ก็รู้สึกว่าไอ้เนี่ยน่าจะดีสุดแล้วมั้งเออโชคมันเยอะมากเอออันนี้จะดีกว่ามันมีความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะรับได้ หกพัน โอ้ยแต่ โอ้ยเบ็ดนี้ดีกว่าว่ะเบ็ดนี้รู้สึกไม่เท่าไหร่อ่าใช่ฉันต้องการเรือของฉันเฮ้ยมีเรือด้วยโอ้โห เฮ้ยเงินต้องล้านกว่ากูซื้อสักเรือนึงมันให้ซื้อใช่ไหม แล้วแล้วมันดูยังไงให้แบบเรือที่เรามีอยู่สักอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวนะมันมีซื้อเนาะอันไหนไม่ซื้อวะ ฉันอยากดูเรือฉันอยากเห็นเรือโอ้ต้องซื้อเนาะอ่า หกพันละกันเออนิ่มๆไปหกพันชิวๆเงินเป็นล้าน ที่ไหนวะ ไหน เรือกูล่ะ เรียกเรือมาโอ้ยเย็ดโคตรเท่ ขับเลยขับเลย งั้นงูโนโน โน โน โนโอ้โห เท่จัดโอ้ยวันนี้กูต้องไปตบที่ดีๆหน่อยละ แล้วมันดูแมปยังไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะ ไอ้แมปนั้นอยู่ไหน เออเลขเก้าเลขเก้าไหนสมบัติอ่าถ้าตรงไปเนี่ยคุณจะเจอเกาะกลางนะครับเกาะกลางได้เลยครับน้อง เดี๋ยวดิเผื่อเราตบได้แบบตัว secret สีแดงมั่งเออรหัสนี้มันตบได้ต้องสีแดงเลยนะ เออ ลองลองมั่งลองมั่ง อะไรอ่ะอ้าวโลซิต อ้าวโลซิตเหรอ ประมาณตรงนี้ไหมอ่าเราลองตบตรงนี้ดูมา เฮ้ยปุ๊บอย่าอย่าจะตกอย่าตกอ่านั่งนั่งบนเรือดีกว่าเท่ดีเฮ้ยเออ perfect อ่าลองลองตบบนเรือไหนดูซิเรือปลาแบบเทพเทพหรือเปล่าฉันต้องการปลาที่แบบเทพที่สุดอ่าแบบแดงๆอ่ะเออคุยกับปีแอร์ใครคือปีแอร์วะไม่รู้ ไม่สนโอ้ยตัวเริ่มต้นแน่เลย ไม่เป็นไรอันนี้มาแค่ขี้เกียจคุยอ่ะเราไม่แค่รีวิวรหัสเฉยๆเออโอ้ยมันมันออกโอ้ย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 ปานโอ้ยปานนี้ยากว่ะไปยากเฮ้ยอะไรครับน้องยา มึงจะหล่นตอนไหนโอ้ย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 ไอ้นี่ปลาโอ้ยปลาเล่นลิ้นยังวะโอ้ยโอ้ยเล่นขึ้นขึ้นได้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 ไอ้ปลานี่เล่นลิ้นเอ้ยเฮ้ยได้ปลา ปลาสีม่วงว้าวไอ้ปลาจมูกไอ้ปลาปากแหลมนี่ เอ้ยยอดเยี่ยมไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอายอดเยี่ยมไม่ไม่ไม่เออต้องสมบูรณ์แบบเท่านั้นอ่ารอบนี้ เอาฉลามได้ไหม สักตัวสองตัวอะไรแบบเนี้ย เออขอเล่นหน่อยนานๆทีมีรหัสดีๆได้เล่นเนาะเออเกือบใช้เบ็ดเทพไงเบ็ดแบบพระเจ้าเบ็ดของนางฟ้าสวรรค์เออมึงดูปีกดิเห็นนะปีกไหมเนี่ยเราตบปุ๊บเราจะได้ปลาติดปีกเว้ยปลาจากสวรรค์เออมันเป็นปลาตกสวรรค์ไงโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยอุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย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  ปลาแม่งมันดิ้นสู้เก่งจังวะเลี้ยงไม่ได้เลย เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ อ่าได้ได้โอ้ยปลานี่มันง่ายจังวะรู้สึกปลาไม่ดีแน่เลย ปลาอะไรครับน้องฮึบ โอ้โหปลากากมาก <laughs> เออก็มาถือว่ามารีวิวคร่าวๆให้กันแล้วกันนะน้องๆก็ใครชอบคลิปนี้เริ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ว่าพี่พี่แจกรหัสให้แล้วกันนะผมอยากเดี๋ยวคอมเมนต์ว่าจะเอา map อะไรเดี๋ยวพี่มาสุ่มให้ในนี้ทีหลังนะในคลิปต่อไปเนาะก็คอมเมนต์ไว้ด้วยอยากแจกรหัส map อะไรมาก็คอมเมนต์กันเยอะเลยกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมยิ่งไลค์เยอะยิ่งมีกำลังใจนะฮะบอกว่าไหมครับแล้วก็รู้สึกกระแสดีอยู่นะเออตอบรับดีก็ขอบคุณมากนะสักคนที่กดไลค์นะโอ้ยครับบ๊ายบาย